ประตูครับ อืมไต่ครับ ใส่ผมโดนเฮ้ยโดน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 นี่ โดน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 แบตเบิดพี่น้องไปมึงไปเบิ่งน้ำกันครับ นี่ถึงยังบ่บูพี่น้อง แบตพ่อลูกสองเบิดก่อน ย่านปลาขาดแล้วเด้นี่ ขาดอีหลี สองตัวแล้วครับพี่น้องขาดมัน โอ้ ใส่โลนี่แหละครับใส่โลบืนใส่สองโลนะครับ โอ้เป็นอย่างเนาะเอาไหมครับเอาไหม ไงครับพี่น้อง ใส่โบเลย แต่ว่าอยู่น้ำลึกๆ บ่มีสิทธิ์บ่ขึ้น บ่ลอย ไปเลยพี่น้องโอ้ ใส่โบเลยบอกปลานิลใหญ่ มาแล้วพี่น้อง โอ้ลึกครับอยู่ลึกอยู่ลึก โผล่ขึ้นอีกแน่ โอ้เห็นแล้ว แสดงว่ามีหลุมอยู่แถวนี้นะครับ โอ้ยสั่นเลยพี่น้อง ใส่โบครับ เดี๋ยวพ่อลูกสองก็สิจอบเบิ่งอีกอยู่นะครับพี่น้องเพื่อมาขึ้นมาอีก อุ้ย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  โดนบ่ฮั่น โดนพี่น้องโดนโดนโดน โดนโดนโดนปลานิลใหญ่ครับ อุ้ย ไปเถอะละ โอ้ยอย่าไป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  โอ้โห โอ้ แห้งครับพี่น้อง โอ้ยพัน พันต่อพันต่อ โอ้มือห้วนมือห้วน โอ้ย มาแล้วพี่น้องมาแล้ว เล่นในป่าเมื่อยก็นะครับ โอ้ใหญ่คักนะครับผม พูนพี่น้องแดงครึ่งๆติดหนาบ่บุญ โอ้ป่าพันต่อพี่น้องคุณนะครับ เออขาดสองตัวนะครับผม ตัวนี้คือสิบัวให้พลาดนะครับคนลูกสองสิลงเอาลวดดอก เดี๋ยวตามชมนะครับว่าสีได้โตขึ้นมาสีใหญ่ปานไหนนะครับ เดี๋ยวพวกสองเขาลงเอากันนะครับผม นะครับ โอ้ใส่ปลานิลไหมครับ เบิ้งมือกับมือพวกลูกสองนะครับผม โอ้ปักข้างแดงไงนะครับเข่ากลางโตพอดีนะครับผม เบิ้งแน่ครับพี่น้อง น่าจะมีสองโลน่าจะได้นะครับผม สำหรับปลานิลตัวนี้นะครับ น่าจะได้นะครับสองโล โอ้สุดยอดครับผมมื้อนี้ปลาขาดไปสองตัวเลยนะครับผม เป็นปลาโดกับปลาช่อนใหญ่นะครับ บ่ได้นะครับผมก็เลยมาได้ปลานิลนี่นะครับ อยู่ลึกๆนะครับผมพอลูกสองเพื่อศอกหนึ่งเลยนะครับ โดนพอดีนะครับผมกลางโตเลยนะครับ ใหญ่ครับใหญ่ๆ เดี๋ยวตามชมกันต่อนะครับผม ช่อนครับ โดนบ่ อุ้ยโดนโดนโดน โดนครับโดน หมดแล้ว หมดแล้วพี่น้อง ออกไปแล้วออกไปแล้ว น้ำกระจายนะครับ ลงไปเบิ่งเลยนะครับผม น้ำกระจาย น้ำกระไหลนะพี่น้องใส่เกือบกัน ว้ายน้ำกระได ทรงสิบเลิกอยู่พี่น้อง อยากไปพี่แล้วล่ะ นี่เราตัวปลา อู้ดึงไปแล้ว มุดไปเสร็จแล้ว โอ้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  โอ้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นครับโอ้ใจเย็นครับ ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็นครับ จัดเหงือกก่อนนะครับผม คุ้มป่าว่าท่านเด็กอยู่ ได้แล้วพี่น้อง มา เรียบร้อย นี่นะครับ ปลา ช่อนนะครับผมแต่ใส่ไงนะครับผม ขอเก็บปลาก่อนนะครับผม ยอด ผมกลับฮอดบ้านแล้วนะครับสิให้แม่บ้านนะครับผม อ่าสั่งให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ปลานิลตัวนี้นี่หนักเท่าใดนะครับพี่น้อง ยกมือกันหนักเท่าใด ปลานิลใหญ่นะครับ ยกขึ้นนะครับ สองกิโลสี่ขีดครับสองสี่ห้าศูนย์ครับล็อกแล้วครับ โอ้ ใหญ่นะครับผมพอลูกสองกับว่าประมาณสองนะครับผม ตัวนี้สองกิโลห้านะครับเบิ้งปลาคอนะครับพี่น้อง สองกิโลสี่นะครับเบิ้งปลาคอนะครับ ปลาคอตัวนี้หนักเท่าใดนะครับ ปลาคอตัวนี้หนักหนึ่งสาม หกห้าครับ นี่นะครับปลาคอกระใส่ไงนะครับ จับขึ้นพี่น้องมึงไง ไงวะ นี่นะครับ ครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมได้ปลาสามตัวนะครับกับตัวหนึ่งน้อยๆอยู่นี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 ่นะครับ ตัวน้อยๆนี่นะครับผม นะครับ เกือบบ่ได้นะครับพี่น้องมื้อนี้เกือบเหี่ยวนะครับปลาขาดไปสองตัวนะครับพี่น้อง ปลาโดใหญ่ก็ขาดปลาค่อใหญ่ก็ขาดนะครับผม แต่ว่าปลาค่อเนี่ยบ่มีภาพนะครับ ตอนขาดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ผมมีแต่ เอ่อ ปลาชะโดนะครับผม ครับผมคลิปนี้ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะครับ ผมให้พ่อลูกสองบ้านดอนคือเก่านะครับ ผม เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม สำหรับคลิปนี้พ่อลูกสองขอลาแล้วนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับผม ขอบคุณครับ